เออ
อ่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เจ๊เจ๊ต้องกินแล้วเจ๊จะได้รู้ว่า
รายงานตัวหน่อยค่ะ มาจากที่ไหนคะ
แนะนำตัวอันนี้แม่ใหญ่ค่ะ
อันนี้
อันนี้ลูกสาว
นี่เจ้าภาพจงเจริญ เจ้าภาพจงเจริญนะเจ้าภาพจงเจริญ มีฮอดข้าวเหนียวให้กิน
กับภาพจงเจริญ
จงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดทองให้ได้
ทองให้ได้ทองไม่เอาทอง
ทองเสร็จแล้วก็ไป
ทอง
ไม่เอาทองเอาเพชรดีกว่า
เพื่อน เอาเพชร
คิดเพชรให้ได้เพชร
เพชรไม่ดีเพชรไม่มีราคาเราต้องเอาทอง
เอาทอง
ถูกเสร็จแล้วก็ไปให้เพื่อนยืมจำนำ
เออทองเอาทอง
ใช่แล้วถูกต้อง
ถูกต้องใช่ไหมคะ
เยอะอันเยอะอันเยอะของแกอันเยอะของน้อยอันเจ๊เจ๊แอบดื่มแล้ว
อันเยอะบัวแล้วอีเจ
เออ
สลาเฮโยเฮ้ยโพสหน่อยค่ะ
สลายเฮโยค่ะ
โร
เอาขวดขวดให้คุณแม่ขวด
แม่เอาขวด
กด
คุณแม่เอาขวดเปล่า
เปล่า
เดินมาเอาเองค่ะคุณแม่ เพราะคุณลูกไม่ว่าง
แซ่บมากเลยอะ
แซ่บบ่
แม่ต้องยกขวด
โอ๊ย
คุณแม่
คุณคุณลูกอ้วนระยะสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
คุณแม่ ถ้าดื่มค่ะดื่มดื่มอันนี้ดื่มเบียร์นะคะ
มานี่
อันนี้ต้องยกขวดเพราะเด็กสูบ
อันนี้ช้างสุรินทร์
โอ้โห สุรินทร์นะคะ
สุรินทร์นะคะ อันนี้คืออะไรองุ่น
โซส
<laughs>
อันนี้เขาอันนี้บ้านเราเขาเรียกอะไรเอ่ย ให้ทายสิคะ
เขาเรียกอะไร
เรียกอะไรเนาะตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
แชม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ สไปซ่า
โมแมนสาโทดอง
ค่ะ
เออ <laughs>
ผัดปูดอง
สาโทดอง
ท่านผู้ชมรู้จักไหมคะ
อ่า อ่าอะไรเขาเรียกข้าวข้าวอะไรอุ้ยที่เขาทำเป็นเหล้า
ข้าวหมากข้าวหมากข้าวหมากดอง
เออ เนี่ยข้าวหมักดองของฝรั่งนะคะ
ไม่ใช่
อุ้ย คือเป็นจังซี่
ข้าวเอ้ยก็สาโทด้วย
เอาเอาเอาไปกินได้แล้วเรื่องแล้ว
เออ เนาะที่ข้าวเขาหมักเนาะเออใช่สาโท
สัตว์
ก็สาโทก็บอกว่าสาโทเมื่อกี้
อ๋อยัง
ดูวิธีกินองุ่นนะคะ
สาโท
ถ้าเกิดเก็บองุ่นจะสนนะคะ แซ่บเวอร์ค่ะ
โอกาสนี้ มีมีครั้งเดียวนะ ในสามโรค
นี่มีครั้งเดียวในสามโลก
แล้วก็ครั้งเดียวในรอบปี
อืม
มันจะไม่มีแดดแล้วนะคะ เราก็มาเลี้ยงฉลองให้กับ
เนี่ย
อ่ะกินได้แล้วค่ะ
ส่งท้ายแดดที่มันเออส่งท้าย summer ส่งท้ายหน้าร้อนใช่ไหมเออ
summer ส่งท้ายหน้าร้อน เออหน้าร้อนบ้านเรา
คือ
คือ
คืออะไร
happy แหละสนุกสนาน
ใช่ต้อง happy ending แล้วก็นี่คือเจ้าภาพ
อ่ะคุณแม่ ถือบ้างกล้องอ่ะ
อ่ะคุณแม่ถือค่ะคุณลูกค่ะ เอ๊ะทำไม
อ่า